สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแต้มเด็ดหมากรุกนะครับผม เป็นเกมที่เพิ่งเล่นกันสดๆร้อนๆเลยครับ ในการแข่งขันชิงแชมป์ทีมประเทศไทยครับผม
สวัสดีค่ะ คุณครูอ้วน
สวัสดีครับ
สนใจซ้อมหมากรุกกับหนูนิชา ติดต่อได้ที่ 082-890-5963 นะคะ
ครับผม วันนี้นะครับครูก็ได้ส่งแต้มนี้นะครับ ไปในกลุ่มลับทางไลน์นะครับ ให้นักเรียนทุกๆคนได้คิดกันสนุกก่อนนอนนะครับผม แต้มนี้นะครับมีชื่อว่าอะไรครับผม
จับควีนตัวดำ เพราะเจ้ากรรมเอาแต่ใจ
ดีมากครับผมจับควีนตัวดำเพราะเจ้ากรรมเอาแต่ใจนะครับ สถานการณ์นะครับผมก็คือควีนดำเข้าไปบุกตัวเดียวนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ควีนดำไปบุกตัวเดียวต้องระวังนะครับ ว่ามันจะมีทางกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับ แต้มนี้นะครับเป็นตาสีดำเดิน สีดำเดินพลาดนะครับ สีดำเดินเบี้ย C5 ครับผม สีดำเดินเบี้ย C5 เพื่ออะไรครับผม
หลอกให้สีขาวกินเบี้ย
ถ้าสีขาวกินเบี้ยเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะว่ามีตัวที่เล็งบิชอป B2 ด้วยกัน2ตัวก็คือควีน
กับบิชอป
B3 กับบิชอปอะไรครับ
G7
ดีมากเลยครับ ตั้งใหม่ครับผม แต้มนี้นะครับ สีดำเนี่ยเดินคิดจะบุกโดยมีมิติเดียวครับ ไม่ได้มองมิติที่ซ่อนเร้นอยู่นะครับ หมากรุกมันจะมีมิติ 1 มิติ 2 มิติ 3 มิติ 4 มีหลายเหตุการณ์ซ้อนทับกันนะครับ เราจะต้องมองให้ออกว่าเอ๊ะมันจะมีการตอบโต้แบบไหนนะครับ และการฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆนี่นะครับ จะทำให้เรามองเห็นมิติ เหล่านั้นมากขึ้นนะครับผม แต้มนี้สีขาวเดินอะไรดีครับหนูนิชา เดินม้ามาตานี้เพื่ออะไรครับผม
เพื่อให้ควีนกลับไม่ได้
กลับไม่ได้ยังไงครับ
มา
ถ้าควีนอยู่เฉยๆจะเกิดอะไรขึ้น
โดนม้ากิน
ดีมากครับ แล้วควีนไปไหนได้บ้างครับผม
มาได้แค่ตานี้ไปตา
ตา
B5 ก็โดนเบี้ยกิน
ดีมาก
ไปตา B6 ก็โดนเบี้ยกิน
มาคอง A ได้ไหมครับ
มาคอง A ก็โดนเรือกิน
ครับ มาคอง C ได้ไหม
มาคอง C ก็โดนควีนกิน
โดนควีนกินหรือโดนบิชอปกินนะครับผม ดีมากเลยครับ แต้มนี้สีดำต้องหนีควีนไปตาไหนครับ
B4
ดีมากครับ ดีที่สุดตอนนี้คือรักษาควีนให้รอดชีวิตนะครับ ก็หนีควีนมาที่ตา B4 ครับ สีขาวทำยังไงต่อครับ
บิชอป C3 ไล่ควีน
พอมาถึงตานี้ปรากฏว่าควีนดำไม่สามารถหนีไปได้ไปไหนได้เลยนะครับ มาคอง A ก็ไม่ได้ มาตา B5 ก็ไม่ได้ มาตา B6 ก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นดีที่สุดก็คือเอาควีนกินอะไรครับผม
บิชอปแลกกัน
ทำเลยครับผม สีขาวทำยังไงครับผม
ใช้ควีนกินควีน
ดีครับผม และสีดำตอบโต้ยังไงครับ เอาบิชอป G7 ไปทำยังไง
เอาบิชอปกิน
สีขาวนำควีนไปตาไหนดีครับ
F3
ครับ แล้วสีดำทำยังไงต่อครับผม
บิชอปคูณ A1
แล้วสีขาวก็จะเดิน
เรือคูณ A1
ดีมากเลยครับ ในการฝึกแต้มนี้นะครับ หนูนิชาได้อะไรจากการฝึกแต้มนี้ครับ
ก่อนจะเดินควีนไปบุก ที่ตาไหน ต้องดูว่ากลับบ้านได้หรือเปล่า
เก่งมากเลยครับผม คือเราจะนำควีนไปบุกตัวเดียวนะครับ จะต้องระวังว่าควีนจะมีทางกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับผม ครับผมวันนี้ยอดเยี่ยมมากเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนใจซ้อมหมากรุกกับหนูนิชา ติดต่อได้ที่ 082-890-5963 นะคะ บ๊ายบาย
ครับผมพบกันในคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้มีความสุขกับการทำแต้มหมากรุกครับผม สวัสดีครับ